ธอส.เผยยอดปล่อยกู้ครึ่งปีแรก หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเป็นลูกค้ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยและปานกลาง สี่หมื่นห้าร้อยสี่ ราย พร้อมหันเป้าสินเชื่อปล่อยใหม่ลดเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท จากเดิม สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทจากพิษโควิด นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยผลการดำเนินงานในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มีการปล่อยสินเชื่อใหม่ได้เป็นจำนวน หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก บัญชี เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายปล่อยสินเชื่อใหม่ปีนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยธนาคารปล่อยสินเชื่อใหม่ที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สอง ล้านบาท สำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและปานกลาง ได้จำนวน สี่หมื่นห้าร้อยสี่ ราย
ตัวเลขสินเชื่อเนี่ย หกเดือนแรกของปีนี้นะครับเราปล่อยสินเชื่อไปทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าร้อย ล้านนะครับแต่ว่าถึงเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าล้านแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าสิ่งที่เราคิดไว้ในส่วนของตัว เอ็น พี แอล เนี่ยเมื่อเดือนก่อนหน้าคือณสิ้นเดือนห้านะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ สี่จุดห้า ซึ่งเมื่อเทียบกับต้นปีเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เก้า กำไรหกเดือนแรกของปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย กว่าล้านเป้าทั้งปีพอพูดถึงเป้านะครับก็ต้องเรียนกันว่าเรามีเป้าอยู่สองตัวนะครับเป้าตัวแรกเนี่ยก่อนที่จะมีการเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเป้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นคือสินเชื่อปล่อยใหม่อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็ในส่วนของ เอ็น พี แอล เนี่ยลดลงจาก สี่จุดศูนย์เก้า อีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า พอหลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิดนะครับทางกระทรวงการคลังก็เปิดโอกาสให้ทุกรัฐวิสาหกิจเนี่ยดำเนินการทบทวนแผนแล้วก็ทบทวนเป้าหมายต่างๆส่งไปที่กระทรวงการคลังซึ่งในฝั่งของอาคารสงเคราะห์ในวันนั้นเราประเมินว่าตัวเลขสินเชื่อนะครับเรามีการปรับเป้าจากเดิมที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยเราปรับไปเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านก็คือกระทบลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกำไรจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเราปรับเป้าลดลงมาเหลือประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านแล้วก็ตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยคาดว่าจะขึ้นสูงไปถึง สี่จุดเจ็ดห้า นั่นเป็นสามตัวที่เราทำเรื่องผ่านคณะกรรมการธนาคารเห็นชอบแล้วแล้วก็ส่งไปปรับเป้าที่กระทรวงการคลังแต่ว่าในเรื่องของ internal ในการบริหารจัดการเราก็พยายามที่จะทำให้ได้ตามเกณฑ์เดิม
สำหรับสาเหตุสำคัญที่ทำให้สินเชื่อปล่อยใหม่ของธนาคารยังคงขยายตัวได้ดี คืออัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำ และการจัดทำโปรโมชั่นกระตุ้นการขายของโครงการที่อยู่อาศัย ถือเป็นโอกาสที่ดีในการมีที่อยู่อาศัยของลูกค้า ประชาชนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด รวมถึงมาตรการสนับสนุนของภาครัฐผ่านโครงการต่างๆ เช่น มาตรการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยของธอส.กรอบวงเงินรวม ห้าหมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คงที่ สาม ปีแรก มียอดอนุมัติสินเชื่อ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ราย เต็มกรอบวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท โครงการบ้านดีมีดาว ซึ่งรัฐลดภาระในการซื้อที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน โดยสนับสนุนเงินดาวน์จำนวน ห้าหมื่น บาทต่อราย ซึ่งมีประชาชนที่ได้รับเงินโอนเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย ขณะที่โครงการบ้านล้านหลัง ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ปรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขกรณีลูกค้ารายย่อย พร้อมเพิ่มราคาซื้อขายและวงเงินกู้เป็นไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท จากเดิม หนึ่ง ล้านบาทล่าสุดมีลูกค้าที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย วงเงินสินเชื่อ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ภายใต้กรอบวงเงินโครงการ ห้าหมื่น ล้านบาท ภายในปี หกสี่